สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้บรรยากาศนะครับ ตอนนี้บรรยากาศที่เรามาถ่ายทำ MV วันนี้ลิปซิ่งเพลงก่อนนะครับ ลิปซิ่งเพลงก่อน
ให้หลังเปีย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 งน้ำแน่จากคนน้ำคุณพ้นลำเพลินยังมีไว้ สมหัวใจ รับไว้ก่อนของปู่ย่าให้ลูกมีหน้ามีตาขอพึ่งพาปู่ย่าช่วยหนุนลำเพลินคนยาฝากดูแลในนามคุณ ให้หายจากความยากจน
นี่นะครับ
นามคุณพลตำรับ
เพลงหนึ่งก็เสียดายเลยพี่น้อง
ลำ
เขาเรียกว่าตามเกิดตามมี ในการถ่ายทำนี่ก็ถือว่าเฮาเฮ็ดไปด้วยภูมิปัญญาของเฮา นะครับ อาจารย์สนชัยก็บ่ได้เวอร์ปานนั้น นะครับ ลูกศิษย์ลูกหา ผู้ที่มาเนี่ยก็ บ่มีหยังนะครับ ถือว่าฐานะแต่ละคนเนี่ยก็ บ่ได้มีพออยู่พอกิน อาจารย์สนชัยก็เลยต้องการอยากดึงขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะมาซอย นะครับ ในการหาเสียงขายเสียงกิน เอาหมดเลยบ่เลยเอาแต่ตอนล่ำ
เอาหมดเลยครับ
เดี๋ยว เอารีนะ
หนึ่ง เอียงมาทางนี้อีกจักนิดครับ เอียงมาทางนี้อีกจักหน่อยหนึ่ง
เออ
โอเคพอครับ
ในสีใดสีใด เสียงดังๆก็ได้เด้อเสียงดังๆเต็มเสียงเลยมันจะค่อยสิออกบุคลิกของเฮาได้นั่นเฮาลองได้อยู่แล้วล่ะ นะครับ อันนี้ก็เฮา
กินไปน้ำครับผม
เห็นบรรยากาศกับการถ่ายทำนะครับ ไปพร้อมๆกัน
มองกล้องครับ
นี่นะครับ อาจารย์สนชัยก็ฝากไว้ในเด้อ FC นะครับขั้นได้ยินผลงานเพลงขอขมาปู่ศรีสุโธ อันนี้ก็อาจารย์สนชัยตั้งชื่อให้ชื่อขุนพลลำเพลินนะครับ เป็นหมอลำเก่าพระเอกเก่าศิลปินเก่าจากคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ แล้วก็มาลำเลืองต่อก่อนเป็นคณะ ขวัญใจเพชรดารา กับอาจารย์สนชัยเนี่ยมาปั่นตั้งแต่แรกๆนะครับ ตอนนี้ห่างหายไปดน พอดีกะด้วยความยากจนวิถีชีวิต ไปหาลำขอข้าวนะครับ อยู่รถไปหาลำขอข้าวนะครับ ศิลปินของเฮาเนี่ยไปลำขอข้าวก็หลาย อาจารย์สนชัยก็เลยไปเห็น ก็ได้เสียดายเงาเสียง ก็เลยมาเฮ็ดเพลงให้นะครับ ให้เพื่อที่จะมาร้องให้พี่น้องได้ซอยกันสนับสนุนซอยเชียร์นะครับ ชื่อเพิ่นเล่นๆก็ชื่อว่าขุน แต่อาจารย์สนชัยใส่ชื่อให้เป็นขุนพลลำเพลิน แต่งขอขมาปู่ศรีสุโธนะครับ เพลงนี้แล้วก็เขาหลอยใจแฟน เป็นกลอนลำที่สองนะครับ ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ เขาหลอยใจแฟน เพื่อที่จะให้พี่น้องได้ซอยกันสนับสนุนด้วยครับเด้อนะครับ ก็คือจังเพลงนี่แหละ ให้หายจากความยากจน นามขุนพลตำรับหมอลำเพลินนี่ละนะครับ นี่ละ ให้พี่น้องได้เบิ่ง ให้พี่น้องได้เบิ่งได้เชียร์ ซอยกันสนับสนุนเด้อพี่น้องเด้อ ซอยกันสนับสนุน ซอยกันสนับสนุน สื่อนี่มีการมีงานทักมาหาอาจารย์สนชัยได้ อยากให้มาเปิดตนเปิดโต อยากให้มาลองซอยนะครับ ปันใดต่อไปก้าวไปแบบใดนั่นอาจารย์สนชัยก็สิไปเรื่อยๆ ถ้าพี่น้องยังให้ความสนใจ พี่น้องยังให้ความสนใจไป อาจารย์สนชัยก็สิพาลูกศิษย์ลูกหาก้าวต่อไปนะครับ เฮ็ดผลงานเพลงใหม่ แล้วก็ติดตามทางช่อง 67 นำนะครับ บุญมาทีวีเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามช่องบุญมาทีวี แล้วก็ติดตามสื่อต่างๆ สถานีใดต้องการอยากได้เอาไปเปิด เฮาก็ถ้าโหลดเอานะครับ โหลดเอาในช่อง YouTube ช่องตามฮอยอารยธรรมของสนชัยนะครับ ช่องตามฮอยอารยธรรมของอาจารย์สนชัย นี่แหละครับ การทำงานอาจารย์สนชัย เทิงแล่นการแล่นงาน เทิงพาลูกหลานทีมงานมาถ่ายทำ MV นะครับ เอาแต่ลูกแต่หลานมาเฮ็ด คอยเฮ็ด คอยทำขึ้นไป คืบคลานขึ้นไป คันดังลูกหลานหมู่นี้ก็สิมีการมีงานเด้ครับเนี่ย สิมีการมีงาน ซอยกันเฮ็ด ซอยกันทำ อาจารย์สนชัยก็อายุหลายแล้ว ภูมิปัญญามันสมองก็ถือว่าเอามาให้ลูกหลานได้พัฒนางานพร้อม เรียนรู้ไปพร้อมในการเฮ็ด อาจารย์สนชัยก็มีประสบการณ์ มีความรู้ก็บอกไปนำ ลูกหลานเขาสิได้เฮ็ดเป็น ขาดอย่างเดียวคือกำลังใจเด้อครับเด้อ กำลังใจให้ซอยทางด้านผลงานนะครับ ของอาจารย์สนชัย ให้ทำงาน ให้เฮ็ดไปนะครับ เดี๋ยวขอพรปู่ศรีสุโธที่อาจารย์สนชัยได้เขียนให้กับสมจิต บ่อทอง นั่นเป็นกลอนลำกาฬสินธุ์นะครับ บัดนี้ก็มาเฮ็ดลำเพลินขนานแท้นะครับ ก็สิมีกลอนเขาหลอยใจแฟนอีกนะครับ กลอนหนึ่ง โอ้ บรรยากาศแฮง สาธุเด้อปู่เอ้ย มาเฮ็ดผลงานเพลงนี้ก็ให้ดังเปรี้ยงๆ คือว่านั่นแหละเนาะ ให้ดังเปรี้ยงๆ คือปู่ว่านั่นล่ะ นะครับลมแห้งนะครับพี่น้องเบิ่งจะรำคาญเด้อครับเด้อ ซอยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจครับขุนพลลำเพลินคนนี้ นี่นะครับคนล่าสุดที่อาจารย์สนชัยได้เฮ็ด อยากให้พี่น้องทุกท่านทุกคนได้เบิ่งแล้วก็ฟังน้ำเสียง นะครับฟังน้ำเสียงนะครับ สไตล์ลำเพลินตะกี้ตะกอนเนี่ยก็ขึ้นลำอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ลำเพลินต้นฉบับนะครับ สไตล์ของเขาจะเป็นลุงโลดเพชรธงชัยประมาณนี้ละไอดอลนะครับ ลุงโลดเพชรธงชัยทองมีมาลัยทองไม้มาลี่ไปจังซี่ละ เดี๋ยวอาจารย์สนชัยสิแต่งลำแพนให้นะครับขุนพลลำเพลินลำทั้งลำเพลินลำแพน มีทั้งลำเตยสไตล์สมหมายหน่อยดวงเจริญนั่นแหละครับ แต่กี้กะไป ล่ำน้ำกันของอาจารย์สนชัยเนี่ยไปล่ำน้ำกัน นะครับไปล่ำน้ำกันหลายปีดีดักนะครับห่างหายไป โดยความยากจนนั่นแหละหาอยู่หากิน อาจารย์สนชัยก็เลยไปเห็น ไปหา ล่ำขอเข่า ก็เลยไปเห็นก็เลย เอาขึ้นมาซะก่อนมาขัดมาเก่ามากินแล้วในซะก่อน เพื่อให้หายจากความยากจน นามขุนพลตำรับหมอลำเพลินนะฝากไว้แน่นี่ขุนพลลำเพลิน ฝากไว้แน่นี่พี่น้องฝากไว้แน่
ครับ
ฝากขุนพลลำเพลินไว้
ลำเพลิน
ให้หายจากความยากจนขุนพลลำเพลินเสร็จบ่ได้ไปหาล่ำขอเข่าอีกพี่น้อง <laughs> นะครับฝากไว้เด้อ พี่น้องทุกท่านทุกคน บอกบ่หลายดอกแต่ล่ำเก่งนะครับพี่น้องล่ำเก่ง กลับไป บ้านนั้นบ้านนี้ไปหาขอพี่ขอน้อง เอาตอนนี้มาขอ FC ให้ไล่นะให้ไล่จักได้ล้านวิวเร็วๆนะ ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์เด้อ ให้ได้จัก100 ล้านวิวนะขึ้นไปนะ นี่นะครับ ตอนนี้เขาก็กำลัง เบิ่งกันอยู่นะครับว่ามุมใดสิดีอีกต่อไปนะครับ ตอนนี้เราก็ พาท่านผู้ชมมาต่อนะครับหลังจากถ่าย MV มาดูแม่ตะเคียนเงินใจเคียนทอง แม่ตะเคียนเงินตะเคียนทอง นะครับอยู่วัดป่าสวรรค์คงคารามนั่นแหละครับหมองมาถ่าย MV นี่แหละครับมาถ่ายมิวสิกมาถ่ายลิปซิงนี่ นะครับอันนี้แม่ตะเคียนเงินตะเคียนทอง ตะเคียนเงินตะเคียนทองนี่ด่วนเอาแป้งไหมในด่วน มาลูบเนี่ย มาเบิ่งกันนะมาลูบกันนะ เอามาล่ำมาลูบเบิ่งกันนะลูบหมองใด เอาท่าเนี่ยอธิษฐานเนี่ยขอเนี่ยขอให้ ขอจากสามตัวเนี่ยแม่ตะเคียนเงินตะเคียนทอง ลูบหมองใดก็ได้ ลูบหมองใดก็ได้ ลูกเบิ่งดูขอ มื้อนี้สิมาโปรโมทวัด แม่นาคีวัดป่าสวรรค์คงคาราม มาพร้อมมาขอโซ่พร้อมเด้อพี่น้อง สิได้ตัวใดก็ เบิ่งเอาตัว ลูกไปตัวก็ขอก็ลูกเบิ่งได้ไหมขอได้ไหม
เห็นบ่
เห็นบ่
ปู่ครับจุดธูปจักดอกครับ
เอาใส่แว่นตาเบิ่งดูมาทานแล้วหายไหม
อันนี้มัน โอ้ยใส่แว่นตาเลยติ ธูปดำนี่เพิ่นจุดอยู่ติจังได๋เพิ่นมักติพุ่นอยู่ทางใต้นะแบ่งจะไปจุดธูปดำบ่แม่นแม่ลาบ่แม่นราหู แม่นธูปหยังนั่น นะ นั่นล่ะ
จุดจักดอก
7 ดอก7 ดอก ขึ้นมาเบิ่งดูขึ้นมาเห็นว่าแม่ตะเคียนเงินตะเคียนทองเอ้ย เห็นเป็นตัวใดกะ เห็นเป็นตัวใด
โอ้ 62 เลย
ฮะ
62 62
อยู่ไสล่ะเนี่ยหกแบบใดล่ะ
62
หยัง
62
ใส่
นี่
ใส่
นี่62
โอ้นั่นติ62
62
อันนี้ตัวนี้เป็น6เนี่ยพี่น้องเพิ่นว่าตัวนี้เป็น6นี่เห็นบ่เนี่ยตัวนี้เป็น6ตัวนี้เป็นเลข2นี่เลข2คือมานี่เลข6คือมานี่ว่าซั่นว่า
แม่น อืม อืม
ตัวนี้เป็น7เด้อพี่น้องอยู่ข้างหน้านี่เป็น7 เนี่ยเป็น7นี่762 ติเนี่ยเอาโห
เออ 762 762
เข้ากันเป็นเลข11 762พะนะว่า
อืม
เอา นี่นะ เบิ่งกันนะผู้ใดใดตัวใด เอา ขอแม่ตะเคียนให้ขึ้นให้เห็นแหละเนาะ มานำกันหลายๆคนเสียเป็นตัวใด เอาเบิ่งดู มานำกันหลายๆคนเพิ่นเห็นตัวใดก็ว่าตัว เพิ่นให้ตัวใดก็เบิ่งตัวเนาะ มื้อนี้ เฮา แม่ตะเคียนเงินตะเคียนทอง มาดู ตอนนี้หลังจากที่เราถ่าย MV เสร็จเราก็มานะครับมาขอ ประทานโชค นะครับประทานโชคลาภ นะครับประทานโชคลาภ ขอปรับสีแจ้งก็นี้หน่อยก่อน แจ้งแล้วบัดนี้ นี่ เมื่อกี้นักร้องเฮาได้762นักร้องของเฮาได้762เบิ่งดู ต่อกล้องมือโปรนี่สิได้ตัวใดว่ามาเบิ่ง ขึ้นมาเห็นตัวใดน้อแม่ตะเคียนเงินตะเคียนทอง ขึ้นมาเบิ่งให้เห็นดูมันเป็นใด เอาทุกอย่างเลยพี่น้องเฮาเนี่ยเก็บกุ้งเก็บซิวเฮาเอาทุกอย่างเลย ขอแม่ทุกอย่างเลยมาแล้วเฮาก็ขอเลยเนี่ย ขอ เมื่อกี้นักร้องเขาได้762ว่าซั่นว่า เดี๋ยววันที่1วันที่16พฤศจิกายนนี่ฮู้เลย วันที่16นี่เฮาได้ฮู้เลย762ทั้งนี้ได้ตัวใดเนี่ยเห็นไปเห็นไป
เห็นหลายอยู่
หลายตัวใดตัวละ
<laughs> หลายตัวโพดบ่หลายตัวดอกเอาจักสองตัวเด้
จักสองตัวจักสองตัวเบิ่งดู
อจักหน่อย เอาสองตัวเด่นๆเลย
เอาจักสองตัวเบิ่งดูเด่นๆเลยนี่
สองห้า
ใส่ตัวนี้มันคือยัง
อันนี้สอง อันนี้ห้า
มันคือไปแยกคนละตัวแท้
สองห้า
หาเห็นอีหลียุ่นหาน่ะ
นี่สอง สองห้า
เห็นแต่สอง <laughs> ทั้งที่เห็นแต่สอง
นั่นจะเห็นแต่สอง
นี่เลยสองห้าสองห้าเนี่ย แล้วหายแล้ว
สี่เบิ่งบัดทีนี้ใส่สี่เบิ่งสองอยู่ใส่
เนี่ยครับสอง
นี่สองตัวน้อยๆเด้อพี่น้องนั่นสองตัวน้อยๆนั่น
ตัวน้อย
สองตัวน้อยๆท่านนี่เห็นสองนี่
อันนี้เห็นแต่สองขอละ
ท่านนี่เห็นแต่สอง เอา อันนี้มันอย่างนี้อันนี้ก็ แต่ว่าอันนี้ ของอาจารย์สนชัยเห็นได้เนี่ยนี่ตัวนี้ก็คือสองแม่นบ่ล่ะนี่ ตัวนี้หกนี่คือกันส่งคือกันอยู่นี่
เนี่ย คือกันต้นหกคือกัน
สอง
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
62คือกัน
ตัวนี้เห็นบ่เนี่ยตัวนี้สองตัวนี้หกนี่ เห็นบ่เนี่ยเห็นบ่ ทายเบิ่งรถนี่เห็นบ่
อืม
เห็นเลยเด้อเนาะนี่สองนี่ ตัวนี้หกนี่ เห็นเนาะ เอาละเอาละอย่าไปท่าอย่าไปเอาหลายอย่าไปใส่หลายอย่าไปใส่หลาย เดี๋ยวหลายๆเพิ่นสิรำคาญมา โอเคนะครับคลิปนี้เฮามาถ่ายแม่ตะเคียนเงินตะเคียนทองอันนี้คือตะเคียนเงินตะเคียนทองอยู่วัดป่าสวรรค์คงคาราม นะครับเพิ่นก็อยู่นำกันสองเนี่ยนะครับอยู่นำกันสอง นอนอยู่จั่งซี้นะครับ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ โชคดีเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องตามฮอยอารยธรรม อย่าลืมซอยสนับสนุนนักร้องนำนะครับ นักร้องของเฮานะครับ ให้หายจากความยากจน นามขุนพลตำรับหมอลำเพลินเนี่ย ให้หายเด้อพี่น้องเด้อ สิตนนะครับ ไปหาลำขอข้าวพี่น้อง สนชัยเอามากิรนัยลูกหลาน ลูกศิษย์ลูกหารุ่นแรกนะครับ ตอนนี้อาจารย์สนชัยก็ต้องการอยากให้มานะครับ จิตเป็นศิลปินนักร้องที่มีชื่อเสียงอยู่ในแถวหน้าคือกันนะครับ ก็เลยต้องขอจาก FC ของเฮานะครับ นี่นะครับ วัดป่าสวรรค์คงคาราม แล้วก็ตอนที่อาจารย์สนชัยมา ตอนที่อาจารย์สนชัยมาลอยกระทงก็มาวัดนี้แหละครับนี่ มาวัดนี้ ทั้งวัดนี่สิเป็น หน้าวัดสิเป็นลำซีนะครับ หน้าวัดสิเป็นลำซี นี่ หน้าวัดสิเป็นลำซี น้ำซีหลากหลายนะครับ น้ำซีกำลังขึ้นนะครับ น้ำซีกำลังขึ้นนี่นะครับ นี่น้ำซีกำลังขึ้นนะครับ นี่น้ำซีกำลังขึ้นทางเข้าวัดนะครับ นี่ อันนี้เป็นทางเข้าวัดนะครับ วัดป่าสวรรค์คงคารามนะครับ คนตัวทองสีเขาเรียกว่าสายธรรมยุตนะครับ นี่นะครับ นี่น้ำซีอยู่หน้าวัดเลยนะครับ เนี่ยไหลบึมๆ อยู่เนี่ย มาลอยกระทงก็มาไหล มาลอยกระทงก็มาปล่อยนี่ล่ะนะครับ มาปล่อยกระทงก็มาปล่อยนี่ ท่านี่เลิกบ่ขนาดนะครับ แม่นาคีเพิ่นก็ขึ้นจากนี่แหละครับนี่ เพิ่นก็ขึ้นจากน้ำซีนี่แหละ นี่นะครับ น้ำซี อันนี้เขาเรียกว่าบ้านซีวังแคน บ้านซีวังแคนนะครับ นี่ซีวังแคนเนาะนะครับ เอา ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ สำหรับทุกท่านที่ชมคลิปนี้นะครับ เอาไว้ส่ำนี้เนาะ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อาจารย์สนชัยพร้อมกับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ